3 2 1
ว้า
ปั๊บเฮ้ยกลับมาที่โนไหนไหน เว้ยสงสัยกี่บอยเอาในก็มีแค่หน่อยนักอีหน่อยนักก็โม่
เฮ้ย ร้อนอะไรอ่ะ
เสียเขียวโม่ว่าปฏิดาดีมากี่ไหน
เนี่ย
เฮียเลยวะ เดี๋ยว โอเคครับวันนี้เรามาหลุดไปอยู่ในโลกอะไรบอสบอกเขาไปสิ
หลุดอยู่ในโลกของอนิเมะชื่อเรื่องว่า Sword Art Online นะทุกคน
ซึ่งวันนี้ผมจะบอกเลยว่าผมจะมาหลุดละหยุดกับที่หยุดกับบ้านกับมี่นะโอเคก็ก่อนเข้ามานะครับเราจะมีไม่มีอะไรเลยนะเราไม่มีอะไรแต่ผมเล่นไปแป๊บนึงแล้วกันทุกคนผมจะมาสอนไอ้บอสรับเขาเรียกว่าอะไรวะรับคลาสเยสรับคลาสอย่างแรกมันต้องมากดตรงนี้ไว้กดคลิกซ้ายที่ตัวนี้เอาจะ
ฮะ ใช่ ไม่มีอะไรเลย ไหนทำไงอ่ะ ไหนคลิกซ้ายไม่เห็นได้เลย
เอา
คุณไม่สามารถ quest นี้ได้เนื่องจากคุณยังไม่ได้ทำ
นี่ตัวนี้เปล่าวะ
quest Welcome Beginning
welcome เอาปกติมันอยู่ตรงนี้นี่หว่าไปไหนแล้ววะตัวนั้นอะชิบหายแล้วไงทุก เฮ้ยสบายกันมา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 
โอเคครับผมก็ขอ ไอ้นี่ปัญญาอ่อนตั้งแต่เปิด
โอเคนี่ทุกคนเราต้องเดินมาตรงนี้เลยเว้ยบอสจากที่กูไปศึกษามาเมื่อ2
อ่ะฮะ
25 ล้านนาทีที่แล้วเดินตรงมาเลย
ไหน
เดินตรงมาเลยครับทุกคนนี่นะครับต่อไปแล้วก็กดมาที่อันนี้แล้วก็มาที่อันที่3เว้ยทุกคนนี่เข้ามาอัน3 ปุ๊บมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เราเข้ามาอันแรกเลยทุกคนปึ๊บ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 นี่คลิกขวาเพื่อรับอันนี้นะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรเลือกคลาสอ่ะนี่ไง
สาม เยอะ ไปคลาส
ฮึบผมก็เลือกเป็นสายดาบนี้ไปทุกคนมันก็จะได้ดาบมานะทุกคนนี่ประมาณนี้เลยแต่ผมมีดาบเวล5 อยู่
งั้นเอาสายรีเปอร์กันนี่ไง
จัดปะถ้าเรากดคลิกซ้ายจะเป็นการคุยไว้แต่กูคุยไปแล้วไงบางทีเนี่ยประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ทำการกลับไป
เดี๋ยวเปอร์ได้ดาบด้วย
ตีมอนเลยไหมอย่างนี้ดีกว่าการเอาชีวิตรอด100 วันหรอไปที่City
ก็ได้นะ
Gate นี่ teleport to City Gate ทุกคนใครที่เข้ามาอย่าลืมแบบว่าเปิด resource pack นะทุกคนมันจะเปิด resource pack อัตโนมัตินะทุกคนแล้วก็ลิงก์ IP เซิร์ฟใต้คลิปเลยนะทุกคนนี่
ไหน
ต่อไป พาไปดูอะไรเนี่ยกูมีอันนี้อยู่16อันอ่ะกูพาไปสุ่มของเดียวอ่ะ
ได้ไหน
โอ้ จะลองสุ่มเล่นๆหน่อยทุกคนระบบสุ่มของเซิร์ฟเนี่ยมันจะแบบว่า epic game อ่ะเยส
แหลกจังวะ
มัน particle เยอะนิดนึงไงทุกคนครับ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 
เฮ้ย ไอ้บอสเผิ่เข้าห้องแต่งตัว
ใช่มันจะมีห้องแต่งตัวด้วยเว้ยเฮ้ยโอ้โหกูได้บอลลูน common มาว่ะโคตรกาก
ใช่เหรอ ขอบ้างดิขอสุ่มบ้างดิขอสุ่มบ้างดิ
มันโยนของให้ไม่ได้เนี่ย oh my god
เอาแล้วจะโยนให้ยังไงอ่ะ
มันไม่ได้ดิมันโยนของไม่ได้เซิร์ฟเนี้ยเขาที่โยนของให้เพื่อนครับมันก็คือไม่ได้
อ๋อเหรอ เราไปตีบอสฟาร์มเวลไปตีไหนอ่ะ
ได้เลยแป๊บนึงนะขอสุ่มอีกสักอีก4อันแล้วกันอ่ะอีก4อันขออีก4 อันพอผมจะมาดูว่าเซิร์ฟเนี้ยมันไม่เกลือเว้ยตอนผมไม่ได้อ่านอ่ะผมได้
ได้เลย
legend ตั้ง2อันเนี่ยแต่ตอนนี้แม่งไม่ได้อะไรแล้วอ่ะโอ้ยได้
จริง
epic ไปอีกแล้วมาอีก2อันทุกคนอีก2อันพอเฮ้ยโอ้โหเกือบได้ของเทพไปบอส Holy Nightwing อ่ะกูเกือบได้
ใช่เหรอ
Holy Nightwing ว่ะเอ้าแล้วกูได้ของ legend เอ้าไอ้เหี้ย
กูจะได้ก็ ออริเจนเลยนะเว้ย อะไรอะทำไมไม่ผมไม่เห็นได้อย่างนี้บ้างอะ
ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่ะเพราะว่ามันกดไหลย้อนหรือเปล่ากูว่ามันน่าจะเป็นกดไหลย้อนนะกูว่า
เออว่ะ อะไรย้อนชั่วอะไร
เฮ้ย bear back ได้อะไรอ่ะ epic อีกอันนึงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยได้อะไรอ่ะ girl group ว่ะเฮ้ยกูขออีกอันนึงอ่ะขออีกอันนึงพอเลยถ้าได้
วะ
legend ผมจะปิดคลิปนี้ <laughs> ไม่ใช่หยอกหยอก
จะได้ดีจะได้
เฮ้ย
legend ขึ้นมานะ
ไม่ได้หรอกกูว่าเซิร์ฟมันไม่อะไรกูขนาดนั้นมั้งดูดิได้ common มาเนี่ยได้หัวไอ้นี่อีกแล้ว big head เนี่ยเฮ้ยกูขอสุ่มกล่องนี้อันนึงเนี่ยอ่ะอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วทุกคนท้ายจริงๆแล้ว
อ่า
อย่าค่อยหลังไม่ที่หลังว่ะการสุ่มของเนี่ยมันบอกเลยเป็นของคู่กายคู่ใจของว่าถ้ามันมันไหนกันมันมา นะครับผม ครับผมไม่ได้แต่โอ้โหได้แต่ของกากไว้บอสไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยสุ่มมาที่หลังนะทุกคนผมจะลองไปเปลี่ยนชุดดูคุณนะทุกคนก็
ได้ legend เลย
เข้าไปที่ห้องอันนี้เลยได้ legend อะไรมาวะกูดูไม่ทันวะ
ไม่ทันมันย้อนแชทดูได้นะ
เฮ้ยอ๋อนี่ไม่ใช่ดิได้อะไรมาวะ
ได้ก้อยมา
ก้อยอะไรคือก้อยวะลาบก้อยอะ
KOI อะอะไรไม่รู้
ก้อยเดี๋ยวมันอยู่ช่องไหนวะก้อยอ๋อนี่ไงทุกคนก้อยอ๋อมันคือนี่เว้ยมันคือปลาเว้ยมึงเห็นปลาข้างๆมือกูปะเนี่ยไอ้เหี้ยนี่คือก้อยไหนมันอยู่ไหนวะ
ไปนึงนะ กำลังแต่งตัวอยู่อะ
ได้เลยกดชิปมามันจะออกมาเว้ยไอ้เหี้ยนี่ไงคือก้อยเว้ยลาบก้อยเนี่ยลาบก้อยอยู่ที่มือผมเว้ยทุกคนเออ
ไหน
เนี่ยปลาเนี่ย
อ๋อก็
ปลาคาร์ฟเนี่ย เอางี้ดีกว่า
บอสอยากมีบ้างอะ
มันให้อยู่กุญแจไม่ได้เดี๋ยว
เหรออ่ะไปเราไปตีบอสดีกว่า
โยนอะไรให้ไม่ได้สักอย่างเฮ้ยจะไปตีบอสเลยเหรอมึงอันนี้ยังเขาเรียกว่าฮายังมึงฮายังแค่นั้นแหละ
ไหวมาก หาละ
เฮ้ยโอ้โหตรงนี้มีผู้มันมีเควินด้วยทุกคนแต่ผมต้องแบบตอนแรกมันจะมี quest ให้ทำเว้ยก็คือ quest ที่มันต้องมาแบบว่าอะไรสักอย่างทุกคนแต่เขาบอกว่ามารีวิวได้เลยทุกคนเพราะว่ามัน bug อะไรอยู่ไม่รู้อะเฮ้ย มาเฮ้ยเดินตรงมาก็จะมีนี่นะ
ไดอารี่รับการอัปเกรด
มันจะมีแบบระบบอันนี้ด้วยเว้ยเขาเรียกว่าอะไรปาร์ตี้อ่ะแต่แบบถ้าปาร์ตี้เวลเราต้องแบบห่างกันไม่เกินสัก3
คืออะไร
2อันอะไรประมาณนั้นทุกคนใช่
สลามมาดินี่สลาม
เฮ้ย ทำไมกูตีไม่ได้วะ
สลามอามาลากลุ่มมาดิ
แล้วทำไมกูตีมันไม่ได้วะบอสชิบหายเลยว่ากูตีมันไม่ได้อ่ะโอ้โหชิบหายทุกคนผมช่วยบอสตีไม่ได้วะทุกคนน่าจะมีอะไรผิดพลาดเอางี้ดีกว่ากูจะแบบคอย
โอ้ยโอ้ย
support มึงนะกูจะคอย support มึงโอเคไหมบอส
ได้เลย
ถ้ากูไม่ support มึงอ่ะจะกลายเป็นหนังไก่ปะให้เดา
ใช่จะตายแล้วจะตายแล้ว
แต่กูใช้มือตีได้วะโอ้กูน่าจะแบบกูเพิ่ง
ขาดเปล่า
ว่า bug สายแน่เลยว่ะกูเพิ่งกดรับสายมาใหม่แล้วกูใช้ดาบเวล5ไงประเด็นอ่ะ
เออว่ะ
กูต้องใช้ดาบเวล1เว้ยแต่แบบไม่ทันแล้วทุกคนไม่เป็นไร ครับนี่ต้องตีเรื่อยๆมันจะกว่าเวลจะ up ไปบอสมึงตีไปเรื่อยๆเลย
ตี อ๋อเออว่ะมีหลอด
ครับ
XP ขึ้นอยู่
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้ย
โอ้โหทำไมกูดูตีแรงจังวะทุกคนผมจะลองแบบถ้าเกิดไม่ทันใจมาตีพวกนี้ได้นะเว้ยพวกหมูอะทุกคนผมหาหมูกันเดี๋ยวว่าหมูอันนี้คือ slime เวล5ทุกคนโหถือว่ามันถึกอยู่นะ
กูจะตาย
slime เวล5ทุกคนแต่แบบไม่พัฒนามือคณะหมูกรอบผมอะไม่คณะหมูกรอบผมนะทุกคนจะตายเลยเหรอวะทำไมมึงถึงตายวะบอสน้ำส้มสายชูเหรอนี่กูได้ยา
โอ้ยจะตายละ ได้อะไรมาเนี่ย
strength มาแล้วบอส
เออตายเกิดใหม่
กูแดกยาสเต็งโหว่ากูต้องไปหาดาบเวล1ว่ะทุกคนผมต้องไปเลือกคลาสใหม่แน่เลยว่ะทุกคนชิบหายละ
เออ
เดี๋ยวผมไปเลือกคลาสใหม่แล้วกันนะจะได้มาช่วยบอสตีได้ทุกคนเอ้ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันสามารถปาร์ตี้กันได้ป่าวะบีซัดคุยไม่ได้ทุกคนเวลมันต่างกันไปนะทุกคนใครที่จะมาทำก็เวลให้มันแบบพอดีพอดีกันอะแบบ2เวลอะไรเงี้ยแบบห่างกัน2เวลพอถ้าเกิด3เวลจะเป็นอะไรกากินังปะ
ก็จะเป็นกาลากินัง
โอ้โหนี่นะครับมาอัน3นะเพื่อเลือกโบสถ์นะครับแล้วก็เฮิบเปาะเปาะโอเคผมได้ดาบเวล1มาละถ้าแบบผมรู้ trick ไม่ผิดนะเฮิบ
แต่เวลฟิล์มหายปะ
ไม่หาย
เอาว่ะ
ไม่รู้มันก็ยังบอกว่ากูเวล5อยู่อะตอนนี้
โอเค
ใช่แต่แค่ว่าเราอะคนไทยปะมึงถามมึงแค่นี้น่ะ
ใช่ใช่คนไทยเว้ย
ปึ๊บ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 เหมือนโปรเลยดูดิเฮ้ยมึงเก็บอันนี้ได้เลยเว้ยเก็บพวกนี้เอาไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะนี่ไงจริงด้วยหรือเปล่าวะอ้าวไม่ได้เหมือนกันไม่ได้เหมือนเดิมไม่เป็นไรทุกคน ผมอาจจะโดน bug อะไรสักอย่างนะทุกคนไม่เป็นไรหรอกกูช่วยมึงตีไปประมาณนี้แล้วกันที่คนมันจะได้เหรียญนี้มาด้วยนะมึงสามารถเอาเหรียญแล้วเอา slime ไปขายได้เว้ยบอสขายเรื่อยๆอ่ะ
ใช่เหรอ
อาจจะ bug ว่ะกูว่ามัน bug กันหมดเลยว่ะกูว่าเนาะ
เออ
น่าจะ bug ว่ะทุกคนไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดทุกคนเข้ามาเขาอาจจะแก้นะทุกคนนี่ครับนี่เดี๋ยวกูมึงได้พวก slime อะไรมาเยอะบ้างแบบพวก slime jelly อะไรเงี้ย
เยอะอยู่นะเอ้าใช้มือเปล่าตีกันแรงกว่าขวานี่ก็อะไรเนี่ย
ใช่เหรอเฮ้ยโอ้โห
ทำไมบอสใช้มือเปล่าตีไม่
เฮ้ยกูได้เวลแล้วว่ะพี่เขา add เวลให้ผมแล้วว่ะทุกคนโห
ใช่เหรอ
เขาบอกว่า มันสามารถโกยกงกิงอ่ะทุกคนทำอะไรไม่ได้ไวเกินเลยคืออะไรวะกูลองพังไปตีพวกหมูโคโนฮะปะ
ห้ามถือมือซ้ายห้ามถือมือซ้ายไป
ใช่เหรอ
ถือมือซ้ายแล้วมันจะขึ้นอย่างนั้น
ห้ามถือมือซ้ายคืออะไรวะ
ถ้าสมมติเป็นอาวุธที่เขียนว่าถือได้มือเดียวก็คือต้องมือขวามีของอย่างเดียว
ถือได้มือเดียว
ห้ามมือซ้ายห้ามมี
คืออะไรวะ
เลือกสายอะไรมา
เลือกสายดาบหรือว่ากูเป็นพวกปลาคาร์ฟวะปลาคาร์ฟแน่เดี๋ยวกูจะไปเอาปลาคาร์ฟออกใช่เหรอเพราะปลาคาร์ฟมันอยู่ในมือซ้ายกูอะตอนเนี้ย
ก็นั่นแหละห้ามมีของมือซ้าย ไม่เกี่ยว เอาเหรอลองเราไปเอามาครับออกดู
ไอ้เหี้ยปลาคาร์ฟตัวถ่วงทุกคนตัวร้ายปลาคาร์ฟโอ้โห โอเคบอสตอนนี้มึงเวลอะไรแล้วตอนเนี้ยเวลถึงเวล 3ยัง
เวลหนึ่งอยู่เลย
ไม่เวล3เลยเหรอ
ตีไม่ได้
ทำไมถึงตีไม่ได้วะไม่เป็นไรทุกคนเพื่อขั้นตอนการอัพ skill ทุกคนก็กดไปที่ช่อง9แล้วก็อันเนี้ยแล้วก็จะมีคำว่า skill ทุกคนแล้วเราสามารถดูเวลตัวเองว่าเราเวลไหนวะทุกคนนี่ผมเวล7ใช่ไหมนี่แล้วก็ปุ๊บมานี่เลยแล้วก็เวล9เฮ้ยอะไรประมาณนี้ทุกคนผมไม่รู้จะอธิบายไงวะแบบคลิกแล้วก็มาคลิกที่ช่องกากบาทเมื่อกี้นะทุกคนแล้วก็ผมจะลองกดใส่ skill นะเฮ้ยแล้วก็เฮ้ย หูยบอสโคตรตึงก่ำปี้อ่ะ F แล้วก็คลิกขวาเอาปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ทุกคน เฮ้ยเปิดตีว่ะเค
ใช่เหรอ
โอ้โหโอ้โหประมาณนี้ทุกคนเป็นเซิร์ฟที่แบบว่ามันเป็นเน้นใช้ skill นะทุกคน skill แบบสวยๆอ่ะสวยๆนะจ้าอะไรเงี้ยสวยๆนะจ้าเฮ้ยผมจะไปเปลี่ยนอันนี้ดีกว่าทุกคนครับเกมว้ายเสียงอะไรดังเหลือเกิน มันเอาชุดออกไงไว้บอสรู้ปะ
ไม่รู้เลย
ผมจะลองเอาชุดออกครับทุกคนวันนี้ผมใส่ชุดอะไรไม่อยู่ไม่รู้อะเป็นชุดแบบ bad boy อะสวัสดีครับผมชื่อนายหวยนะจ้าอะไรเงี้ยไหนว่าก้อยกูอยู่ไหนลาบก้อยกูอะนี่ไงก้อย แล้วก็เสร็จแล้วเหรออ๋อนี่ไงเอ้าทำไมก้อยยังมีอยู่ไว้บอส
ไม่รู้อ่ะ
เอ้าเนี่ยก้อยหายไปแล้วเอ้าอะไรวะสักอย่างอะทุกคนไม่เป็นไรหรอกเหมือนมันจะ lag นิดนึงน้อยบอสมึงกระตุกปะ
ไป ไปหายแล้วปะ
เริ่มหายแล้วเริ่มหายแล้วทุกคนผมจะ support ไอ้บอสนะทุกคน ได้เวลบ้างปะ
โอ้โหโอ้โห
กูรอฮิวให้มึงอยู่เพื่อน
เฮ้ยโยนสเต็งได้ปะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาเว้ยมาดิมาดิ
โคตรเกรียนอะตอนนั้นทุกคนโคตรเกรียนอะทุกคนจะไปหาทำในเซิร์ฟนะทุกคนเพราะมันไม่มีอะทุกคนไม่มีหรอก damage 6เลยเหรอวะยาเนี้ย
เวล3เว้ย
สวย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 เวล3แล้วใช่ไหมมึงสามารถกด skill ได้แล้วนะเว้ยตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
มึงกดไปที่ช่องที่9ที่มันเป็นรูปกระเป๋าอะมึงไปที่อื่นก่อนเดี๋ยวมันฆ่ามึงตาย
ช่อง9กระเป๋าแล้วกดอะไรอ่ะ
แล้วก็กดไปที่ skill อะเห็นปะ
กดที่ skill คือกดยังไงอะ
ใช่แล้วมึงก็เห็น กดที่คำว่า skill อ่ะเห็นปะกดกระเป๋าแล้วก็กดที่ skill อ่ะ
กดกระเป๋ากดไงวะ
เลข9ไงกดเลข9ขึ้นมาก่อน
อ่ะกดเลข 9แล้วมันไม่มีอะไรขึ้นมาเลย
ครับ แล้วก็คลิกขวา
คลิกขวา
แล้วก็ skill เห็นปะ
มันไม่มีอะไรขึ้นมาเลยอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีจ้ะ
ใช่เหรอวะช่องสุดท้ายนะกดช่องสุดท้ายนะ
เออไม่ขึ้น
ใช่เหรอวะเอาเป็นว่ามันเป็นการกดคลิกขวาเลยทุกคนแต่ผมได้อะปุ๊บแล้วก็ประมาณนี้แล้วก็แบบกดลาก skill มาใส่นะทุกคนแบบชิวๆอะเฮ้ยบอสระวังนี่ผมจะทำการตีให้มันเลือดน้อยๆร้อยบอสมาก่อนแล้วกันนะทุกคนครับบอกเลยว่าใครที่มาเล่นกับผมอะใครเจอผมก็สามารถปั๊มเวลกับผมได้นะทุกคนรับแบบชั่วโมงละ50
เฮ้ยเฮ้ย
บาทแล้วกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้เซิร์ฟเริ่มหน่วงแล้วทุกคนเพราะว่ามันอาจจะแบบตีมอนอะไรเงี้ยทุกคนเฮ้ยใครที่อยากเข้ามาเล่นก็เล่นได้นะผมมันอาจจะไม่หน่วงเพราะว่าเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาดึกๆแล้วไงเขาอาจจะแบบปรับระบบหรือไม่ตีมอนอะไรกันไม่รู้ว่าทุกคนมันก็เลยหน่วงนิดนึงนะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเลยได้ไหมบอสมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วปะเพราะว่าผมก็สอนอัพ
ใช่ ใช่ ได้ใช่
skill อัพเวลอะไรเรียบร้อยแล้วคนสอนอัพชุดเกราะด้วยชุดเกราะก็กดไปที่ equip เหรอ equip สักอย่างนะทุกคนแล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะทุกคนแบบนี้ประมาณนี้ได้เลย ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับว่าไอ้เลข9นี่ทั้งนั้นเลยนะทุกคนเนี่ย skill เนี่ยแล้วก็ quest ก็มาดูได้นะทุกคนว่าเราต้องมาทำ quest อะไรก่อนนะทุกคนแต่ผมกดไปเยอะมากแบบกดจนมั่วทุกคนประมาณนั้นนะทุกคนปุ๊บอันนี้ก็สามารถซื้อ shop ได้นะทุกคนอาจจะเป็นกุญแจเติมนะเนี่ยแต่ผมแบบได้มาไงทุกคนปาร์ตี้ก็แบบเวลไม่เกิน 1-2 แล้วก็ของฟรีอีเวนต์อะไรก็ประมาณนี้นะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้ในการใครที่เป็นอะไรก็แชร์ด้วยทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปทุกอย่างสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับมาดูมาดูกันมาดูกันเหมือนกัน